ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าผู้ประกอบการทุเรียนทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาไปรับทุเรียนมาจากไหน ไม่ว่าจะเป็นรถเล่ตลาดนัดในห้างตามร้านข้างทางต่างๆ เขาไปรับมาจากไหน เคยสงสัยไหมคะ ถ้าสงสัยวันนี้มีคำตอบค่ะ ด้านหลังขนมจีนคือแหล่งค้าส่งทุเรียนอันดับต้นของประเทศไทย ที่ผู้ประกอบการทั่วประเทศต่างเข้ามาซื้อทุเรียนที่นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมกันค่ะทุกคนค่ะไป และที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะก็คือแหล่งขายส่งทุเรียนแม่เขาขายขั้นต่ำนะ 50 กิโลนะคะเข่งหนึ่งแบบนี้นะ เท่ากับ 50 กิโลแล้วจะบอกว่าขายส่งถูกมาก เท่าไหร่รู้ไหมเริ่มต้นที่โลละ 80 บาททุกคนค่ะเป็นหมอนทองจากระยองจันทบุรีฉะเชิงเทราจากใต้ก็มีนะคะทุกคนค่ะราคาแบบส่งยกเข่งยกตะกร้านะ 50 กิโล 50 กิโลประมาณไหนนี่ ด้านล่างเห็นไหมประมาณนี้นี่คือ 50 กิโลนะแม่ แม่ไปคูณกันเอา เขาเริ่มต้นตั้งแต่โลละ 80 บาท นอกจากจะเป็นแหล่งขายส่งทุเรียนที่โคตรถูกแล้วนะคะ ที่นี่ยังเป็นตลาดทุเรียนที่เปิดขายส่งทั้งวันทั้งคืน เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวที่ขายส่ง 24 ชั่วโมงแม่ แม่จะมาตี 2ตี 3ตี 4ตี 5 6โมงบ่าย 2บ่าย 3 มีทุเรียนขายทั้งวันทั้งคืนนะคะ ถูกใจผู้ประกอบการแน่นอนแม่ ทุเรียนถูกๆแบบนี้หาได้ที่ไหน ที่สี่มุมเมืองเท่านั้นนะคะทุกคนหาขั้นต่ำ50 กิโลนะคะ50 กิโลนะแม่นะลดที่สุดแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อกัน ด้านหลังขนมจีนนี่คือทุเรียนหมอนทองจากปราจีนนะคะทุกคนค่ะจะบอกว่านี่คือ number one ของหมอนทอง จะบอกว่าจันทบุรีระยองอร่อยแค่ไหน แม่มาลองปราจีนก่อน อร่อยกว่า 2-3 เท่า อร่อยจริง วันนี้ส่งยกเข่ง 50 โลเริ่มต้นที่โลละ 115 บาทนะคะ ผู้ประกอบการค้าที่อยากได้ปลาจีนนะคะหมอนทองปลาจีนไปขายนะแม่นะ นี่เลย นี่เลยสี่มุมเมืองนะคะ ตอนนี้ของเข้าประมาณ 10 ตันนะแม่ ส่งนะ 50 โลขั้นต่ำอยู่ที่ 115 บาทแม่ หมอนทองจากปลาจีนแบบนี้ แบบนี้จะบอกว่าเอาไปกี่โลขายหมดแน่นอน เพราะว่าโคตรอร่อย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหมอนทองปลาจีนอร่อยขนาดนี้ ลองเปิดใจไปขายดูนะแม่ แล้วจะบอกว่าโคตรอร่อยจริงๆ ลูกค้าติดแน่นอน ขายยังไงก็ได้กำไร นี่นะ เริ่มต้นโลละ 115 บาท ขั้นต่ำ50 โลนะแม่นะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันต่อ ไปกันค่ะ และนี่เพิ่งเข้าใหม่เลยนะแม่ หมอนทองท่าตะเกียบจากฉะเชิงเทรานะคะ เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในตลาดทุเรียนสี่มุมเมืองเลย เขาบอกว่าโคตรอร่อย ส่งโลละ 115 บาทเหมือนกันแม่ ขั้นต่ำ50 โลนะ ขั้นต่ำ50 โล เดี๋ยวแม่เขาจะกรีดเนื้อให้ดู แม่จะกรีดให้หนูดูเหรอคะ เอาแม่ ถ้าแม่กรีดหนูก็ดู เอาเลยค่ะแม่ เดี๋ยวเราดูนะคะ เนื้อหมอนทองท่าตะเกียบจากฉะเชิงเทรากันหน่อย